อัดญี่ปุ่น
พี่เพลงไพ
พี่ย้อนไปเจงกินมาล้างก่อน <laughs> ไม่กล้ากินเลย
กำไรคนนอนดึก ฟังดูนุ่นด้วยจ้าไม่เป็นต้องห่วงกินเยอะ
คือต้องหมดเยอะ
กินอิ่มนอนหลับ
แล้วก็ไปสอบ
โนพอมแพม พอมแพม โนพอมแพมโนพอมแพมโนพอมแพม
ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ
ไม่มีปัญหา
เราลองไม่มีปัญหาแบบ
เราไม่ได้
หนูติดแบบนี้เหรอ
เออใช่ ตั้งแต่ชลบุรีแล้ว
จริงปะ
ก็น้องป๊อปเอามาให้เนี่ย นี่
ห้อยอ่ะแล้วพี่เชนก็ห้อยแล้วก็ห้อยลงมา
นี่
อุ้ย ขอบคุณนะ
<laughs>
เป็นแฟนคลับด้วยขอบคุณที่
ไอเชมันจิ้น
รักเรา ขอบคุณที่รักเรา
แต่มันจิ้นอ่ะ
แชม
นี่
จิ้นเหรอ
กุญแจรถผม ไม่ได้หรอกมันใหญ่ดีด้วย
ลืมบ่อย
เพิ่งเห็นนะ
จริงเหรอ
เอ้า อันนี้มาได้ไงอ่ะ
ก็นุ่นสั่งกับต้ม
อ๋อ
พี่กินข้าวต้มเพื่อสุขภาพแป๊บนึง
หายบ่อยครับกุญแจรถอะผมพูดเลย วางตรงนี้ทีตรงนั้นที
ไปไทยดีๆนะ
เฮ้ยใครเชิญเข้ามาเนี่ยนุ่น
นุ่นไม่ได้ อุ้ย หนูอะ
เขาจะท้าพี่เคเปล่า เนี่ย
ไม่
อ่ะนุ่นเข้าไปดิ
ไม่
เฮ้ยร้อง
ไม่เอาไม่เอาแม่หนูไม่ชอบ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 อะไรแบบนี้หนูไม่ชอบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนรู้จักหนูไม่ทำ
อะไรนะ แบบว่างงอ่ะ คนส่งเยอะอ่ะ
เพราะว่าจิ้นเกิน เดินไม่ก็ได้ต้องเดินไลฟ์สด
จินจัด จิน ไม่ใช่เขาจินหนูนุ่น
ของขวัญ
ส่งหัวใจด้วย
ของขวัญของขวัญ
ด้วย หนูส่งกันนะ
ส่งของขวัญ
เฮ้ยคนติดตามเยอะอยู่นี่ 5,000 นะ ตอนแรก